ครับเคยิ่งเจริญครับ วันนี้เอาตัว ตัว Daiwa ครับเป็น Daiwa sweepfire เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่า ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นรอกที่เหมาะกับ ใช้สำหรับ ตก ปลาตีเหยื่อปลอมนะครับ หรือว่าการตกปลาหมึก ไม่ใช่ปลาหมึกสิ ตกหมึกนะครับ อ่า ตีเหยื่อปลอม ตกหมึก ปลากระพงปลากระสูบอย่างเงี้ยครับ เหมาะมากครับ เพราะมัน ตัว spool นี้ออกจะค่อนข้างจะตื้นนิดนึงนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ตื้นจ๋านะ ครับเขาออกแบบมาเพื่อการตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะรอกเลยนะครับ มาดูว่าหมุนแล้วเป็นยังไงครับ ตัวนี้ ตัวนี้หมุนออกจะ เบาๆลื่นๆนะครับ รอกรอกแบบออกแบบมาให้เบาๆลื่นๆนี่ครับนี่ผมหมุนแบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้ลูกปืนเป็นระบบ one way แล้วนะครับ เป็นลูกปืนทางเดียวแล้ว อ่าเดินหน้า เดินหน้าถอยหลังได้ครับนี่ถอยหลังปกติเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลัง นี่ ครับ อ่าตัวหน้ารอก หน้ารอกตรงนี้ครับ หน้ารอกดีดดีด ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ดีด หนักนะครับ ตัวกิ๊กเสียงนี่กิ๊กเสียงหวานหวานดังเพราะๆนะครับกิ๊กเสียง กับระบบเบรกระบบเบรกดูห้องเบรกกันนิดนึง ว่าเบรก เป็นอย่างไร ผมชอบ ให้นะนะดูให้ละเอียดนะครับนี่ ฝาเป็นแบบนี้ครับนี่ไม่มีแตกร้าวนะครับ ฝาของเขา ตัว spool อ๋อห้องเบรกลึกค่อนข้างจะเบรกค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่สำหรับรอก เล็กๆขนาดนี้ห้องเบรกใหญ่มากนะครับ แกนก็จะเป็นแกน แบบนี้นะครับ เป็นแกนชั้นเดียวอ่า แกนชั้นเดียวยาวๆนะครับ แต่ น็อต ยังไม่รูดนะครับนี่ คลิกเสียงก็หวานๆเลย หล่นล่องซะแล้วอ่ะ อืมหวานเจี๊ยบคลิกเสียง ตกล่องซะละ <laughs> เดี๋ยวผม ดัดนิดนึง แบบรายการสดก็ต้องมี มีขาดขาดกันเกินมั่งอะเนาะ <laughs> ดนสดกันไม่ต้องตัดต่อนะครับผมอ่ะ เนี่ย อีกเสียง อ่า ปกติแล้วนะหวาน ไม่ต้องตัดต่อกันแล้วครับเอาให้ให้นานาเห็นเลยอ่า เบรกตัวนี้ เข้าเบรกแล้วค่อนข้าง หนุบ นุ่มหนึบเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดู อ่า อ่า อ่าดูนะ ตึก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 เลย เบรกไม่มีกระด้างนะครับไม่กระด้างนะครับมันจะหนึบเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่มีตึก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 นะครับนี่ตึกตึก นุ่มหนึบมากครับเบรกเขาอ่าอ่าผมพยายามเน้นเรื่องเบรกนะครับว่ารอกเบรกนี่สำคัญเลย อ่าครับผม เอาเอาอยู่ครับปลา สี่ห้าโลอยู่แน่นอน อ่า ครับกับ sweepfire ตัวนี้ครับนะนะท่านใดสนใจก็เช่นเคยครับ inbox เข้ามาคุยกันถ้าตอบทางคอมเมนต์ผมก็อาจจะไม่เห็นหรืออาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะมันมันไม่ค่อยจะแจ้งเตือนเท่าไหร่ถ้าใน ใน inbox หรือแชทเข้ามาเนี่ยผมจะเห็นทันทีเลยนะครับก็ฝากไว้ครับนี่ก็รอกตีเหยื่อปลอมตีปลาหมึกครับ อ่าครับตามนี้ครับสวัสดีครับ